สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ ถือวันดีนะคะ ฝนตก ฝนตก ฝนไม่ตกเลยค่ะ ฝนไม่ตกค่ะ ที่ ที่ ที่อเมริกาฝนตกไหมคะ ปะนีคุณปนคุณปาละนีนะคะสวัสดีจ้า ที่โน่นฝนตกไหมคะ ที่อเมริกา ที่โคกหนองนาไม่ตกค่ะ ดูดูดูเจ้าสองแสบดูเจ้ามงคล กับ เจ้ามะเขือ สวัสดีจ้า เสียงใครเจ้าเจ้ามาสงสัยแอน แอดแอนนะคะ เรียกแม่ ยังค่ะ ยังไม่ลงไป สวัสดีค่ะ ดูเจ้ามงคลนะคะ มงคลกับมะเขือ กำลังทักทายกับเจ้าเปนะคะ เจ้าเป เปมาทักทายด้วย ค่ะ วันนี้ย่าก็เตรียมผักบุ้งนะคะ ที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีหอม นะคะย่าจะไปเอามีดเนาะมามาเราเราเอาลงไปแบบ ไม่ต้องไปซ่อมที่นู่นเนาะเราเก็บลงไปแบบให้ดีๆเลย ค่ะสวัสดีค่ะ คุณอิงอะไรเนาะอิงออนบอกอิงออน ไม่ใช่หรอก ออ่างสระอีงองู ค่ะขอบคุณทั้งหกสิบเจ็ดท่านนะคะ อยู่กับย่า อยู่กับเจ้ามงคลกับมะเขือค่ะ ส่วนนิกกี้นะคะแอดแอนบอกว่าให้แอดให้หน่อยนะคะ ให้หน่อยแม่บ้านดูนะคะ ให้แม่บ้านดู เพราะว่าเอามามันไม่มีที่นั่ง จะเอาจะเอานิกกี้มามันไม่มีที่นั่ง อ้าว สบายดี สบายดี จาก ยู เอส เอ มาแล้วมาแล้ว พี่น้องคอยมาแล้วจาก ยู เอส เอ นะคะ พี่น้องคอย มาแล้ว เจ้ามะเขือกับเจ้ามงคลมาแล้วมงคล มงคล เดี๋ยวนะ เดี๋ยวญาติญาติกันนะ มงคลมา มงคลมา มามามา มงคลมะเขือ ค่ะ ฮะ มามามา มงคล มงคลมา มา มาเก็บ มาเก็บ มาเก็บนี่ มาเก็บผัก มงคลมา ไหนไหนมงคล จับมือหน่อย จับมือหน่อยอ่ะจับมือหน่อย มะเขือ จับมือหน่อย มะเขือจับมือหน่อย มะเขือจับมือหน่อย มะเขือจะให้จับมือ นะคะ มะเขือจะให้จับมือ มามงคลจับมือมงคล อ่ะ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 มะเขือจับมือจับมือ เก็บผักนะ เก็บผักนะเก็บผักนะเก็บผักนะ เก็บผักเก็บผักเก็บผักกับย่านะ เอามามงคล มงคลกินอะไรน่ะมงคล อยาก กิน ไม่เอามงคลนะ จับมือ จับมือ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 หน่อย จับมือมะเขือเนี่ยจะให้จับมือนะคะมะเขือ มงคล มา ไปแล้ว มะเขือมาจับมือมะเขือ มงคล เก็บผักค่ะ เอฟ ซี เก็บผักเพื่อจะเอาลงไปที่นู่นนะคะ ไป ก๋วยเตี๋ยว เก็บ ยอดอ่อนๆ เดี๋ยวย่าไปเอาตะกร้าก่อนนะคะ เอฟ ซี ตะกร้ามา มงคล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  เอา เมตตาล่วง ค่ะได้แล้ว ก็หายห่วงนะคะเพราะว่าแอดหน่อยจะไปดูนะคะแอดหน่อยไปดูนะคะ ไม่ต้องห่วงนิกกี้นะคะ อ๋อเห็น เห็นเปิด อ๋ออันนี้ชื่อเจ้ามงคลค่ะมงคลกับมะเขือ มะเขือไม่เขือไม่เอามามามา เราจะมาเก็บผักบุ้งนะคะไปใส่หม้อไปใส่ก๋วยเตี๋ยวเพราะแอดมินเขาไปซื้อ ไปซื้อเครื่องที่จะ ไปตลาดกันแล้วนะคะไปตลาด เราจะซื้อ เครื่องใส่ ทำก๋วยเตี๋ยวกันนะคะวันนี้ประเดิมนะคะเปิดร้านใหม่นะคะ เปิดร้านใหม่ ร้านเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวว่าป้าจะป้าแตนจะตั้งชื่อว่าอะไรนะคะยังไม่ยังไม่เป็นทางการเนาะว่าชื่อร้านนะคะชื่อว่า อะไรเนาะนะคะ ก็ทุกท่านก็ เม้นเข้ามาบอกนะคะ ว่าจะซื้ออะไรชื่ออะไรแต่เราเต้นเราพูดกันเฉยๆว่าสมพรปากนะคะแต่ยังไม่ได้เป็นทางการ นะคะว่า ร้านป้าแตนนะคะจะตั้งแบบไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งนะคะที่เราปลูกนะคะ วันนี้ก็ได้ เก็บนะคะเพื่อจะได้ไปทำ ใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะมองลงไปก็เห็นแล้วเจ้ามงคลเจ้าไอ้เปียกมาแล้ววันนี้ เปียกมาแล้ว เห็นรถเปียกมาแล้วนะคะเปียกมาแต่เมื่อคืน บางท่านถามหามินน้อยนะคะถามหาเปียกน้อย เปียกน้อยมาแล้ว ผักบุ้งนะคะได้หนึ่งตะกร้าแล้วเรามาเก็บหอมต่อนะคะ เก็บหอม มามามา มะเขือ มามามา โอ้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 มาแล้ว เจ้ามงคล มงคลมงคลมามา มามะเขือมาอย่าไปไกลนะ เดี๋ยวหมาสวนยางเขาจะงาบนะ เก็บหอมนะคะ เอฟ ซี หอม ฟักทองนะถ้าเราถ้าเราเด็ดยอดนะมันจะไม่ได้กิน
อ้าวเหรอ
ถ้าถ้าเด็ดยอดบ่อยๆนะมันจะไม่ได้กินฟักทองมันกินเราปลูกกินใบมัน
อ๋อ
ปลูกแม่แม่ดาปลูกกินยอดมันนะนะ
อ๋อคือต้องให้มันออกลูกก่อนค่อยเด็ด
อ่าต้องให้มันไปเลยไปตามมันนั้นมาเลยจะได้กิน ถ้าถ้าเราเด็ดยอดมันจะไม่ได้กิน มันจะไม่เป็นลูก มงคล มะเขือมา มงคล มาแม่ มะเขือ มามาอย่าไปไกล มามามา มงคลมงคล มะเขือ เร็วเร็ว ไปเอาสุมาสวนยางเขาจะงาบนะ มาเด้อมาเด้อ มงคล เอ๊ะเอ๊ะ มา เออเออเออ สองแสบไปแล้ว มงคล มา เสียงนกร้องนะคะ เอฟ ซี เสียงนกร้อง